โอ้สี่คนเคืองกับเขียด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้
เครื่องเขียด
เครื่องเขียดเนาะค่ะ
ชม ครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องมาวิน Channel นะครับ
มีหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel
พร้อมด้วยป้าต้อยคนมีเซนส์
หนุ่มทองแดงคนเดิมค่ะ
หนุ่มอาร์มคนเดิม
กับป้าต้อย
พ่อทองแหลกคนเดิม ครับเขียดหน่อยอีกตัวหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม
มีมากกลางคืน
เขียดกับมัน
แสดงว่าสี่คนเคือง
สี่คนเขิง
ก็
คนเคือง
เนาะครับกสิมาตามต่อขอโชคลาภนำ ดอนปูตาเนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเลขงวดบังหัน เข่าได้ครับท่านผู้ชมเลขธูปที่จุดขอปูเพิ่นได้711เนาะครับท่านผู้ชม
งั้นออกหนึ่งหนึ่ง
มันออก11นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาตามต่อขอโชคลาภ ของงวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2566นะครับท่านผู้ชม โอ้ผมบอกอันแม็กอัน ปิดข้างบัดนี้มันบอก <laughs> หายใจบ่สะดวก นะครับท่านผู้ชมโอ้ยมายามเมื่อคืนนี่ก็
เขามาดงมาปลากับใส่แมส
เสียวเดียววิน
โอ้มายามคืนเท่าใดเนี่ยเป็นร้อนๆเนี่ยอาม
มืดเนาะเหลียวบ่เห็น
เพราะว่าไทบ้านเพิ่นว่าเนี่ยดอนปูตาบางนี่แหละ ที่คนมาเก็บเห็ดแหม
แม่น
เขามาเห็น คือจังมีผู้เฒ่านุ่ง ชุดขาวแบบๆอยู่ช่วงเก็บเห็ดเขามาไต่เห็ดยามคืนไหมอ่ะ ไทบ้านเพิ่นเว้าผมฟังครับ ครับท่านผู้ชมนี่กำลังเดินทางเข้าไปนะครับ
โอ้ โอเคไปได้ไปได้
โอ้คิดถึงตอนน้ำล้นปลาหลายๆเนาะมึงนี่
ตอนน้ำท่วม เฮ้ยอาเล่นไปไกลก็ยังคนบ่
เออแมนคือจังคนยืนนั่นน่ะนั่นน่ะ
เนาะเนาะเนาะจอยเนาะ
แมนแมน
แม่น เอา
แม่นเนาะจอย
แมนคือจังคนยืน
ไป
เฮ้ยคนยืนจ้าจอย
อยู่เดียว
เอา
นี่คือเลยแบบที่กู
โอ้ยคือคนเลยครับเนี่ย
นั่นน่ะ
เฮ้ยอาจอยคือดีเด้
อยู่กลางถนนเลย
ท่านผู้ชม
เออ อาจอยคือดีเด้ เฮ้ยกูที่นี่ ยาวยาวด้วยกูที่นี่
โอ้ยคนขี้ลุกเลยอ่ะ
เงาละ แมน
เฮ้ย
เงาลำสิ่งหรือเงาลำเพื่อน
อืม
เอา
อ๋อเฮ้ยเอาคือดีอาวิน
เอา อืม
อาวินคือดิ
คือคนอยู่กลาง
คืออะไรดิอ่ะ
ไปเดินหน้าต่อไปอ่ะ
บ่ เกือบยาลำสิ่งหรือยาลำเพื่อนตะบังหันไหม อ๋อบังหอยประแมน
ต้นไม้
โอ้ยเนาะ
โอ้ย ต้นยูคา อันนี้เขาเอาเลี้ยวขวานบ่นี่
เกี่ยวโค้ยเขาดอนปูตาแล้ว โอ้โห คนลุกดิ
มายามคืนไผว่ามันดีเนาะ
เนียน
มื้อนี้
มันก็
15ค่ำค่ำคืนซะเด้นี่
เออ
วันนี้พอต้องเรียกขับมา เฮ้ยมันเป็นมูเลยว้าย เฮ้ยอะไรอยู่ข้างบน
หืม
โคตรการ์ดโคตรการ์ดไหม
ว่าเป็นหยังเขามาหลายคน
มึงหาหลายคนมาทีสี่คนเคิง
เออสี่คนครึ่ง
ไปท่านผู้ชม
ไปนะครับท่านผู้ชมถึงแล้วนะครับเดี๋ยวลงจากรถกัน
เนียนครับผม
ไปค่ะท่านผู้ชม
ป้าต้อยเห็นไฟบ่ไฟ
ปีแรก
ฮะเสียงครับแก เดี๋ยวเปิดไฟก่อน ไป โอ้11 12 13
อาวินเลย
กับแก่ห้อง13เทียครับท่านผู้ชม
ห้อง13เทียอาวิน
สุดยอด
เฮ้ย
สุดยอด
อุ้ยขนลุกเลย
ลงจากรถพักกันมาหอดพอดีนี่แหละโชคลาภ
กับแก่ห้องพอดีเลย
อุ้ย
โชคลาภไง
ลงรถกับแก่ห้องตัวบัก
ขนลุกยาวๆ
มื้อนี้
ใหญ่เลย
วันพระ
10ขึ้น15ค่ำได้พอต้องแรงมานี่
พ่อ
เดี๋ยวก่อนอื่น
เฮ้ย
เอาขอสวัสดี
ครับสวัสดีครับพ่อต้องแลครับ
ทุกช่องก่อนนะครับพอต้องแลมา
สวัสดีค่ะพ่อสวัส
สวัสดีครับหนุ่มอามครับ
ดีหนุ่มอาร์มค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ฮะ
เสียงอะไรเสียงอะไร
โอ้ยแต่เสียงกับแก่ห้องว่าหันกับพ่อแห้งแล้วเด้
ป้าต้อยสวัสดีครับ
3 เทียเอา
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาวิน13 เทียไหม
13 เทียครับแก่ห้องโตใหญ่เสียงทุ่มสำเร็จบ่งันน้องอาม
13 เทีย เนาะเสียงคือของแท้
เสียงทุ่มยังคักเลยครับแก่
บ่แม่นไอ
พอต้องแลเลย
เสียงทุ่มที่เสริมเบสหลายมั้ง
ใส่เบ็ด
เป็นหาคอนเบียด
โอ้ย
หนุ่มอาม
บ่แปลกเนาะ
13 เทียมันเสียงทุ่ม
หัวตะมาหอดลงรถกับแก่ห้อง
แบบนี้แบบนี้หายากจังครับ
หลังจากที่มาวินป้าต่อย
13
ห่างหายไปนานไม่ได้ลงคลิปสัก 2-3 วันแล้วดูจาก
ค่ะแม่นค่ะติด
ครับ
ทางนู้นแล้ว
ครับ
ภารกิจ
เป็นยังไงบ้าง
ป้าต้อยกับย่าเฮ็ดกับเขาวกับน้ำให้กับ
เขาบอกว่านุ่มอาม
ลูกค้า
ไปทายไอ้เบาใช่เหรอเห็นบ่ไปทายเบาเขียนบ่
อ่า ครับ
อยากเห็นเฮี้ยนมาวินจะไปเถอะจะไปทายเบิ้งไปทายอย่างเดียวเด้
อ๋อ ครับ
คอยทายฮอดกับเขาเล่าเด้เดี๋ยวเบิ้งเด้อ
ว้าวบุญจะไทยเพิ่นเนาะ
เออ
นะ
ของน้ำอยู่บ้านเจ้าของก็มีสิไปไทยบ้านเพิ่น
โอ้ยเนาะ
โอ้
เออพอต้องแล
นะครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะท่านผู้ชม
ผม13 เทียท่านผู้ชม
กับแก่ห้อง13
อาวิน สงสัย
เอา
โอ้ยตกใจเลยพ่อ
โอ้ยเหือ
โอ้ย
พอต้องแลกกับตกใจนั่นค่ะ
โอ้ย
เสียงดังตัวเนาะ นะครับดอนปู่ตานะครับงวดที่แล้วเลขทูบนะอะไร
เลขทูบค่ะเลขทูบเขา
เลขทูป 711ครับเลข
7 1 ออก 411ซึ่ง11เข้านะครับท่านผู้ชมนะเลขทูบที่ดอนปู่ตา
4411 เลขออก 411ครับ อันนะครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะ
ก็
วัดดอนปูตานะคะ
เดี๋ยว มาเตรียมสิ่งของกราบไหว้
11เข้าพ่อ
เทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับดอนปูตา
เลขคุณออก 11พุ่นเด้อ
11นะครับ ไปท่านผู้ชมมากราบไหว้ดีกว่า
เดี๋ยวเตรียมธูปเทียนเขาสิ่งของที่เตรียมมาเป็นดอกไม้ธูปเทียนเดี๋ยวมากราบไหว้
ไป แมน ไปโอเคครับ
บอกกล่าวปู่ตาเพิ่นก่อนนะครับท่านผู้ชม
ไปค่ะโอเคค่ะตามนั้นค่ะ
ไปเดี๋ยวขอโชคลาภน้ำเพิ่นน้ำไปครับท่านผู้ชม
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ผมท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้
ครับท่านผู้ชม
นะครับสวัสดี
ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
มาไฟกล้องไฟฉายไปทางนู้นมันสะท้อนแสง
มาโรงแรมคนเดิม รายงานตัว
นะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้ว711นะครับมาเต็มเต็ม กล้องคอยกระ จอบแต่ไอ้นี่ท่านผู้ชมเลย เดี๋ยว สไลด์ป๊อตคอยอยู่เสีย โอเคสปอตไลท์คอย
เที่ยง
นะครับท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภกัน ของงวดวันที่16 กุมภาพันธ์นี้2566นี้นะครับ
อืม อย่าอย่า
อย่าเด้ออย่าเด้อ
นี่ล่ะมาย่ามมื้อคืนเป็นจังซี่ล่ะ
เฮ้ยไอ้ท่านผู้ชม เอ้า
3
เข้ามากับสี่คนเคือง บักเขียนไปใส่ล่ะ
หืม
เขียน
เอิ้นหาแม่เอิ้น
เขียนไหมเขียน
2 3
เขียน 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 เอาบักเขียนไปไหน
อย่าเข้าป่าเด้อ
เอาท่านผู้ชมบักเขียนไปไหนล่ะ ท่านผู้ชม แล้วเขียน ออกมาแม่
5
เขียน
ผมไม่เคยอยู่หัน
8
เอาไม่ไปไหนอ่ะ
9
ว้าย
เฮ้ย
โอ้ยขามเอ้ยโอ้ย
โอ้ย อย่าเฮ็ดแบบนี้ได้อเกียรติตกใจ
มึงลงมา
โอ้ยมาหลีอยู่ใต้โต๊ะนี่ก็บ่บอก
กันหานี่ กูตกใจหมด โอ้ยหน่อย
2
อย่าหาเฮ็ด
ต่อยตุ๊กกระดึงกูตื่นมาหนึ่ง
ตกใจ
7
ประการนี้
8 9
เจ้านั่งเห
เห็นป่ะ โอ้โหกับว่าบอกกันเนาะ เดี๋ยวเอาไม่ ตั้งไว้กลาง นะครับท่านผู้ชมมา วันนี้นะครับ มาขอที่ดอนปู่ตาขอสองอย่างพอนะครับ สองอย่างนะเห็นผมชี้สองนิ้วเนี่ยไม่ใช่ ไอโพลีนะไม่ใช่นะไม่ใช่โพลีนะครับแล้วคือว่า
ลิโพ
ไม่ใช่นะครับวันนี้ขอสองอย่างคือ เลข CMC เลขทูป
ไข่ไม่ได้ขอนะครับวันนี้
นะครับ ครับไข่ไม่เอานะครับ
ไข่ไม่เอา
ใครบอกมา
เพราะว่า เอาแค่เขียนพระแท่น
บ่าวเขียดต้มกินเบิดหรอ
เรามีสองไข่เบาเขียดตกกินเบิดแล้ว
ไหนอยู่
อ๋อหายญี่ปุ่นอ๋อ
เออสั้นลงแบบนี้มันจังใหม่เออ
เสียงอีหยังอึดอึด
เสียวเลยอ่ะเสียวเติบอยู่ ดีๆนะมันมากกันหลายคนเนาะ พอมากกันหลายคนมันกันที่พ่อแบบ โอเคไหม
มันมี15 ค่ำด้วยอ่ะ
ฮะ
ขึ้น15 ค่ำวันพระ วันศีลไงเด็ก
คำ เอาขึ้นจะขึ้นเฮ้ย
ข้างขึ้น เดือนไงเต็มดวงด้วยนี่
คนลุกเลยโอเคนะ คนลุกว่ะ
มาย่ามมันขึ้นเป็นตาย้าน
ท่านผู้ชม คนลุกเติบอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว
เสียง
นกบ่
บอกมาท่านผู้ชมครับ มาบอกกล่าวโอ้กล้องคอย มาบอกกล่าว กับปอนปู่ตา ไปพร้อมๆกันนะครับมาทอดดาวโม
กล่องไปจุดไป
ครับ สาธุเอาวินบอกเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
เอาวินบอกมาเลย
สาธุเด้อปูตา
กล้องก่อนนะ
มื้อนี้ลูกหลานทีมงาน ช่องมาวิน Channel นุบามคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนพร้อมด้วยพอทองแลคนเดิมกับเขียดน้อยอีกตัวหนึ่ง มื้อนี้ก็ เนาะเขียดน้อยกับพ่อเนาะ มื้อนี้นะครับท่านผู้ชมก็สิได้มาตามต่อขอโชคลาภก็สิได้มากราบขอโชคขอลาภนำปูตา เพราะว่างวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วเลขธูปเขาด้วยครับท่านผู้ชม เลขธูปจุดขอปูได้711นะครับท่านผู้ชม
แมนงวดที่แล้ว
711นั่นหมาย
แมน
เลข
711นะครับท่านผู้ชม
411นะครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็สิมาตามต่อขอโชคลาภนำปูตา เพื่อ เป็นสะพานบุญเชื่อมให้กับ FC ทั้งบ้านที่กำลังตกระกำลำบากเรื่องปัญหาเงิน กับหนี้สินต่างๆ ถ้าได้โชคลาภนำปูไปก็หวังว่าท่านผู้ชมทั้งหลายทั้งบ้านก็จะได้หลุดพ้นจาก ความทุกข์ความยาก จากปัญหาเรื่องการเงิน
ครับ
กะมื้อนี้ลูกหลานจะตั้งใจมาหาปูถึงสิเป็น วันศีลใหญ่แต่ลูกหลานก็ยังตั้งจิตตั้งใจอยากมากราบไหว้มาขอเพิงบารมีปู เพราะว่าปูนั่นเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์มีความศักดิ์สิทธิ์มีความเมตตา กับลูกกับหลานกับไทบ้านกับคนในชุมชน กับมนุษย์โลกทุก ท่านทุกคนที่อยู่กำลังติดตามอยู่ทั่วโลกในขณะนี้ มื้อนี้ สิมาขอโชคลาภ
โอ้ยโอ้ย น้ำเฮียเลยเอา เอา อยู่ดีๆโต๊ะ เฮ้ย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 
อะไรวะ
เอาคือเป็นจังซี่หั่น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู
รับหูบ่ข้างหลัง
เอามีสติเนี่ยเอา
มีสติมีสติมาสาธุเลยสาธุเลยพ่อ
เอาเขียนเอาข้างหลังก็ได้
อะไรวะ
นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอปังๆเด้อ ไม่
เออบ่เป็นบ่เป็น มันตำต่อ โอ้ยหามึงเลย
เด้อปูเด้อหมดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2566 3โตปังๆเลขไทยวันที่1
แม่น ตึกมึงหันนะ ทุกเลยอ่านมันไหม คนลุกคนลุกมาท่านผู้ชมนะครับ เขย่าเซียมซีกับขอเลขทุกสองอย่างนะครับ ของคอยครับว่าคอยชัดปันได มาเดี๋ยวปูเด้อเอาตรงๆคือเก่า ที่แล้วกับเขาดีๆปังปัง
เดี๋ยวใส่หนีก็ได้
ค่าขยำเซียมซีข่อยที่จะพ่นวัดเขานะ เห็นปะ
รถจะใหม่ไปอีก
หมายแรกครับ
ครับ
หมายเลข5ครับท่านผู้ชม
หมายเลข5ครับผม
งาม
55
เลขห้า
หาตัวเดียว
หาตัวเดียว
หนึ่ง
หมายที่2
ใช่ไป
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม หมายเลข7จะเรียกว่า7กับ1เป็นพี่น้องกันนะครับท่านผู้ชม
เรียนมาจากไหน
โรงเรียนอนุบาลที่ว่าที่
โอ้โอ้อะ
เอา
นี่ยังล้นนี่ เชื่อมซี่ล้นหัน
ซี่ลงทุน
เทียมที่ล้นหุ่นเลยอ่ะ
หรืออีหยังล้นนี่
มา อีหยังก่อน
กระบวยที่ล้น
อ่ะ
กระบวยเนี่ยมันจะใส่
ท่านผู้ชม
เซียมซี่ตัวไหนเบิ้งเซียมซี่ก่อน
5 7 9
5 7
5 7
5 7 9ท่านผู้ชม
สวยมาก
9กับ6ตัวเดียวกัน
ไปดูกันนะดูก่อน
มาครับท่านผู้ชม เอาสิ
ล้นมาจาก
เก็บกล่องมาเลย
เฮ้ยนี่
โอ้ เฮ้ย ส่องเบิ้งเลย
นี่เลขสี่
ว้าย
นี่บ่ส่องเบิ้งเลย
เอามือคือเสียงงูแรง
เฮ้ย
เอาวิ่งเดี๋ยวไฟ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 
เสียงคืองูแรงเนี่ย
ป่าย่างมาย่างขึ้นกับ
ก็ไม่ยัง ใจเย็นสติมากก่อน ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวไปหันกล้องไปดูดีกว่า หันกล้องไปดูดีกว่า คอยอยากเบิ้งทางคนตัวเสียงมากเลยอย่างเอียงเอียงรุนไหมไปทางคุณไหม
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกล้องไป
เมียน
ตามดูด้วยกันนะครับ
โอ้ยท้องแลเจอ
โอ้ แก้วแตกเลยถูกแตกกระจายเลยอาม
ท่านผู้ชม ตอนที่ผม กำลังจะปิดกล้องที่จะหันกล้องไปทางเมื่อกี้เนี่ย
ว่าสิพาไปเบิ้งทาง
คือ วันนี้แรงนะครับ แรงจริง
เฮ้ย
ๆแรงมากวันนี้
ถูกกระจายเลยแก้วแตก
ถูกกระจายเลย
ระวังระวังแสงไฟ
ระวังเหยียบแก้ว
แสงไฟแสงไฟ เข้ากล้อง
นะครับท่านผู้ชม
เบื้องหันคอย stop ขอเวลาติดค้างกล้องไปดิเมื่อกี้ผมได้ยินพอดีผมก็เลยเปิดต่อไปดีกว่าท่านผู้ชม
ไปนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม นะครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
เลขธูปนะครับ
เมืองถูกกระจายเลยครับท่านผู้ชม
หมายเลข
โอ้งาม
ถูกกระจายเลย
935ครับผมท่านผู้ชม
ถูกกระจายเลยค่ะท่านผู้ชมแก้วก็แตก
635 935
ระวังเหยียบแก้วเด้อ
เอ้า เมื่อกี้ก็ได้เดี๋ยวเทียบที่มีหกมีหายอ่ะ เห็นปะเอ้ยมีหกมีเก้า
เออมีเจ็ดน้ำ
ท่านผู้ชมแก้วแตกธูปกระจายเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปก่อนนะครับท่านผู้ชม เลขธูปว่ามัน
ช่องให้เบิ่งเบิ่งกันสิ
ยังเลย
ตีกระบุย
เดี๋ยวเบิ่งเลขธูป เลขธูปตรงกับเลขเซยมซี่บ่อ่ะ
เนี่ย
เลขถูกที่ 635
635
3หาว่า
635ค่ะท่านผู้ชม เอาธูปแตก
ตุ๊กแตกวะ
แม่นธูปแตก
พ่อ ไอ้คนมันของเราไปใส่พ่อคือไม่เห็นวะ เห็นปะ เห็นคนบางคนมาวิน
คนหัวดง
เอาวิน
ผู้ใดคนมาดูเด้อ
ไม่
โอ้ ไม่น้ำเบา
635ค่ะ
เอาเบาเขียนไว้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
โอ้คนมาดูโดงกันหลาย
เนาะค่ะ
เจอมุกไป
โอ้ยแนวเราเสียแล้วเนาะ
เออคือจะหาเราคือ
ก็โอ้
โอ้ย
ผู้ชม
เอาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูเลข
เดี๋ยวยาง
ธูปนะครับ
ท่านผู้ชมเนี่ย
3
635นะครับท่านผู้ชมเลขธูป
ไปท่านผู้ชม
ขอกับปู่ตาท่านให้แล้วนะครับท่านผู้ชม635ครับ
เสียงอย่างที่โค้มโค้ม
เอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม นะครับ
โอ้เล็กตัวนี้ตัวอ้วน
เจอรถเนี่ย
ฮะ โอ้แพมของมากวะ
กระเบื้องกระล่ม
ตาหน้าตาข่อยเลย ตอนหน้าตาผมเลย
ไปไกลนะ
โอ้หมองนี่พอท้องแล
น้องอามน้องอามระวังนะ
เล่นเล่นเล่นท้องแล
เขาบอกเขาไปนั่ง
ฮะน้องอาม ฮะ ไปถอยซะน้องอาม มื้อนี้วันศีลใหญ่สำเร็จ
ไป
ไปนะครับท่านผู้ชม
ใจบ่
เกียดไปใส่แบบนี้เกียด
เกียดอ่ะ
เอ้า อย่าเริ่มเกียดนะ
เกียดหาย
บอกว่าให้เขาไป
ฮะ เขียนไปทางไหนนี่
เอ้าเกียด นี่ยัง
ฮะไม่ยังเลยพอต้องเลย
เสียงยัง
พอนะ ผมบ่ค่อยดีมาเที่ยวนี้นะ ขอกลับดีกว่า มาเป็นหูบ่ดีได้ช่วงนี้
เอาสำนีละอามไป
อะไร
โอ้ยไปยังที่
เสียงอะไรนะผู้ชม เสียงยัง
เสียงยังอัน สวดไปนึง อยู่ที่ทางหมอกระเบื้องล่มแม่ โอ้กลับ
ไปว่ากลับดีกว่ากลับดีกว่าอาม กลับดีกว่า
ท้องแลยังบ่ต้องเข้าไปเด้อ
ขนลุกเลย เอาวิ่งกลับดีกว่า
ให้เขียดเห็นเขียดไป
เขียด
ฮะ
ป้า ดังเลย
หลังคาเด้
ผมขอกลับดีกว่า ล่าดีกว่าท่านผู้ชม
เนาะไป เอาตามมันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไอ้อาม เห็นเขียดไปเห็นเขียดไป ใช่ล่ะ เอ้า
ขอตัวลาก่อนครับท่านผู้ชม
เพียง ไปยังขึ้นมานั่งอยู่พี่
ขอลาดีกว่าวิน
ไปนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้วันศีลนี่
บ่เห็นบ่ยัง ขนลุกแห้งเลย
ไม่เห็นมือข่อยว่าไม่เห็น
บ่เห็น
นั่งอยู่นี่
ว่าโอ้
เห็นมือข่อย
บ่เห็น
นี่มือ
อ๋อ
โอ้ยที่หลังเจ้าจะจังสี่เด้อเจ้าสิไปใส่มาใส่ต้องบอกทีมงานได้บอกไอ้อามนำเด้อ
เดี๋ยวไม่พี่
โอเค
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอกราบลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับเดี๋ยวไปล่าปูตาเพิ่นเจ้าก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวล่าปูตาเฮ้ย
นั่นแล้ว
เฮ้ยพอทำเลยไม่ยังสิอีหยังหรอว่างันน่ะ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ลาปูตาแล้วนะครับท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีปังๆกันทุกคนนะครับ
ขนาดปิดกล่องเลยนะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมสวัสดีเลยนะครับ
เฮ้ย